สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้มาส่งงานนะครับกับ Ford Focus นะครับ ตารถครับ ตัวนี้อัปเกรด Daylight Audi Style นะครับ ตารถจะกวาดซ้ายขวาหนึ่งทีนะครับ ขอทางครับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็น turn running นะครับ ปิดขอทางครับ ไฟหรี่ครับ ตัวนี้นะครับ จากของเดิมนะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างนะครับ เข้ามาอัปเกรดนะครับ ชุด projector นะครับ BI-VOX 9.1 Pro นะครับพร้อมวงแหวน BM Style นะครับ ตัวนี้ 9.1 Pro นะครับ สกรีนโลโก้ร้านนะครับ ไฟต่ำครับ นี่นะครับ จะเห็นโลโก้ร้านอยู่ในตัวเลนส์นะครับลิขสิทธิ์แท้ BT Premium Auto Xenon นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ เส้นคัตออฟคมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ ไฟสูงสว่างทั้งซอยนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดตั้งชุด projector เส้นคัตออฟคมๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ